เพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพามาดูสระน้ำจ้ะสระน้ำโต อันเก่าเฮาเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปชมนำกันเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ เสียงน้ำบาดาลเนาะจ้ะ น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ออกหลายบ่เพื่อนๆ ถ้ามีแดดมันก็จะไหลเนาะจ้ะเนาะมันก็จะมีน้ำตลอด ของเฮาก็จะมีน้ำตลอดน้ำสระเฮาก็เต็มเลยจ้ะ สองสระ น้ำเขาก็เหลือพอเพื่อนๆจ้ะน้ำเขาเต็มน้ำเขาหลาย น้ำหลายอยู่จ้ะน้ำ สีดา กอไผ่ เมื่อวานก็กินแกงหน่อไม้สดๆเด้อเพื่อนๆ <laughs> ตอนที่เขาขายที่ใกล้กันนี่บ่มีเงินซื้อแหมพี่น้องอยากได้อยากได้ อยากได้ อันนี้เขาก็ปลูกไม้พร้อมกันในโต ในสวนทุเรียนเนาะจ้ะเนาะอันนี้เขาปลูกขอบสระ ปลูกขอบสระปลูกขอบสระ ต้นนี้ได้ปีหนึ่งแล้วเพื่อนๆจ้าเมื่อก่อนมันสิตายแล้วเพื่อนๆจ้าบัดนี้มันฟื้นขึ้นมาใหม่ มันฟื้น ไปไหน ฮัลโหล ต้นนี้จะปีหนึ่งแล้วเพื่อนๆจ้าปีหนึ่งได้แค่นี้แหละเพื่อนๆ ตอนแรกมันจะตายแล้วเพื่อนๆจ้าไอ้เขาเอิ้นอิหยังดอกตัวด้วงล่ะตัวด้วงมันกินต้นไหมจ้ะกินรากมันจะตายแล้วบัดนี้มันฟื้นขึ้นมา ให้เอาแกบมาวาง <laughs> นี่แหละจ้ะ เราก็สิเริ่มใส่อันนั้นแล้วล่ะใส่ขี้งัว ที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะ ต้นนี้ปีหนึ่งนะคะเพื่อนๆปีหนึ่ง โอเคไหมเพื่อนๆปีหนึ่ง <laughs> ต้นนี้ปีหนึ่งโอเคไหมโอเคไหมประมาณเม็ดเท่าไหร่อะ เม็ด20ได้เนาะใช่ไหม ประมาณนั้นแหละเม็ด20ได้แค่นี้แหละเพื่อนๆอันนี้ต้นปีหนึ่งจะตายแหล่บ่ตายแหล่ฟื้นมาเฉยไหมเพื่อนๆฟื้นมาเฉย เขาเอาอีหยังก็ไอ้ผงอันนั้นไหมมาโรย ด้วงมัน ด้วงมันผุดขึ้นมาตายข้างเทิงไหมเพื่อนๆด้วงมันเข้าไปกัดรากกัดไอ้นั่นมัน ตอนนี้นางฟื้นแล้วจ้ะนางฟื้นแล้ว ต้นปีหนึ่ง อันนี้เขาก็ปลูกพร้อมกับอันอยู่สวนทุเรียนนั่นแหละ นี่จ้ะ อันนี้สระน้ำเฮาจ้ะเพื่อนๆจ้ะ น้ำพอจ้ะน้ำล้น มันมีน้ำอยู่ สระน้ำ ให้เขาลุยต้นทุเรียนก่อนจ้ะ <laughs> อยากให้มันงาม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกสระหนึ่งอันนี้สระที่เฮาขุดใหม่เนาะจ้ะเนาะที่เฮาเอาเก็บกักน้ำ วันนี้เราสิพาไปเบิ่ง อันใหม่อันเก่าเฮาที่เฮาเคยมี ร่องน้ำเพื่อนๆร่องน้ำนี่มันเคยเต็มอยู่จ้ะแต่น้ำดินมันใหม่เนาะ มันดูดน้ำนะเพื่อนๆที่จริงน้ำเต็มแต่ว่ามันดูดน้ำเฮาเฮ็ดผิดเด้อเพื่อนๆจ้ะเฮาบ่น่าเฮ็ดร่องน้ำเยอะเลย เพราะว่าเสียพื้นที่ทั้งแทนที่ตรงกลางที่ อันทุเรียนจะปลูกของได้เฮาก็ปลูกของบ่ได้นะจ๊ะเพื่อนๆแฟนเพิ่นอยากได้น้ำได้ปลานะได้ของกินพร้อมนะก็เลยผิดพลาดไปเลย จริงๆแล้วเฮาเฮ็ดแค่สองร่องก็พอร่องน้ำอะ เฮ็ดตรงข้างร่อง แต่มาเฮ็ดหลายเปลืองอันเสียที่ แต่ก็ได้ประโยชน์คนละอย่างล่ะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ยามนั้นเราก็มีปลา มีปู มีหยังกินเนาะ ถ้าน้ำมันกักอยู่แล้วมันก็สิเต็มตลอด เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มอยู่แล้วเพื่อนๆจ๋าเพราะว่ามันปีแรกเนาะ ปีแรกน้ำมันก็บ่ค่อยอยู่ น้ำเต็มแล้วมันก็ลดลงอีกอะเพื่อนๆมันมีอยู่4-5ร่องเนาะ1 2 3 4 5ร่อง ที่จริงเฮ็ดแค่สองร่องข้างๆก็พอแล้วนะ แต่ว่าผิดพลาดไปแล้วเนาะ ผิดพลาดไปแล้ว ก็บ่เป็นหยังเนาะจ๊ะ <laughs> คนเราก็มีผิดพลาดนะจ๊ะเนาะ นี่แหละ ได้แล้วจ้ะเพื่อนๆหญ้ารกหลาย ถ้าอยากเห็นตอนที่มัน มีคลิปด้วยค่ะ คลิปที่เริ่มใหม่ๆอ่ะ มันจะเห็น มันจะเป็นแบบโอ้โหสวยมาก <laughs> ตอนนี้คือรกมาก <laughs> ยังว่าพี่น้องเอ้ย มันก็เริ่มแตกยอดแล้วล่ะเพื่อนๆเอาปุ๋ยมาใส่เนาะ เอาปุ๋ยมาใส่มันก็เริ่มแตกยอดละ เริ่มแตกยอดแล้วจ้ะ เดี๋ยว ไปทางไหนมาตะเวน นี่จ้ะเริ่มแตกยอดแล้ว แต่ก็ ทรงไอ้นั่นมันอยู่หรอกเพราะว่ามันแดดนะเพื่อนๆแดดมาก แดดร้อน <laughs> เออเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มแตกยอดแล้วจ้ะ มื้อนี้ ตัดหญ้าแล้วเราก็สิลงปุ๋ย เราซื้อปุ๋ยมาไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะลงปุ๋ย แล้วก็จะเอาคนงานมาลง อันปุ๋ยใส่ปุ๋ยของ เรื่องเพื่อนๆมันเริ่มแตกยอดแล้ว แต่ใบเก่ามันก็ร่วงหมด แต่ใบใหม่มันก็ขึ้นมา แล้วมันก็อยู่ไม่ได้นานแล้วมันก็ร่วงเพื่อนๆจ๋า ก็ลองเบิ่งเนาะ